ก็ต้องเอียงมาทางนี้
ทุกคนนะคะยังอยู่ด้วยกันทุกคนนะคะ เพราะว่า
ป้าไทยบ้านบ้าน
พ่อเปาแม่ออฟก็ยังอยู่
เอ่อบ่อที่วัด เขาถมแล้วเหรอคะไม่เห็นมีบ่อเลย
โอ้บอกดิ ว่าตอนนี้เขาทำอย่างสวยแล้วอยู่ข้างหลังเพราะว่ายังไม่มีใครไปถ่ายให้ดูนะคะ <laughs> เอาแต่ด้านหน้ากันเนาะด้านหลังไม่มีไปถ่ายยังอยู่นะคะบ่อสวยด้วย
กินลมชมวิวนะคะ เอฟ ซี นะคะท่านใด
อืม มองตรงสูงไม่เห็นไหมไป
เจ้ยก็ไม่ได้มา
มันย้อนแสง
มันย้อนแสง
ไปไปไปเดินเดินนะคะไม่ได้ไลฟ์สดนานก็เลย ขึ้นไม่เป็นนะคะ
ลองขึ้นดู
เมื่อกี้นี้ก็เลยลองขึ้นดูนะคะเพราะว่าเนาะ
เดี๋ยวเราจะไป
นี่นะคะศาลาริมน้ำนะคะ
สวนกระหล่ำ
ศาลาริมน้ำ ต้นโพใหญ่นะคะ
นี่นะคะย่าเอ็ดมินน้อย <laughs> อยู่นี่
ฝากคิดถึงแอดมินด้วยด้วยค่ะ คิดฮอดหลาย
แม่พีก็คิดถึงเอ็ดมินน้อยเหมือนกัน
อ่าคิดฮอด
ไปค่ะ คิดฮอดคิดถึงนะคะ
ว่ากับแม่พีต้องไปที่
ไปแล้วบ้าน
พา
ก็คิดถึงเหมือนกัน
จริงๆอ่ะ
พาไปชมแล้วนะคะ
อยู่กับหลานก็คิดถึงลูกอยู่กับลูกก็คิดถึงหลาน
เออ
ค่ะคุณวันเพ็ญสวัสดีค่ะคิดถึงเหมือนกันค่ะคุณอำไพนะคะติดตามแม่ถินชมโฆษณาแล้วจ้าขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะคุณวันเพ็ญนะคะคุณ อำไพนะคะ พามาเที่ยวชมนะคะ นั่งนั่งนอนนอนอยู่ก็พากันมา ออกนอกสถานที่บ้างนะคะเพราะว่านะคะเดินไป เดินมาก็ มันก็เนาะ ยังไม่ค่ำนะคะก็เลยพากันมา ชม ริมฝั่งโขงนะคะแม่น้ำนะคะไทยลาว นี่ก็จะมีวัดนะคะมีวัดอีกวัดหนึ่งนะคะ อยู่ด้วยกันใกล้ๆกันเนาะ เดินไปเดินมานะคะ ภาพมัวหรือว่าอะไรก็ดูให้หน่อยเด้อค่ะไลฟ์สดนะคะไม่ได้ไลฟ์สดมานานนะ เดี๋ยวเราก็จะพาไปดู พาไปดูสวน สวนอะไรเนาะ เขาบอกว่ามีถั่วฝักยาวแล้วก็มี หลายอย่างเนาะ
แม่พีอ่านที่วัดอะไร
วัด เดี๋ยวนะอุทุมอุทุมพร
เช็ดหน้ากล้องก่อนเนาะ
วัดอุทุมพรนะคะสิ่งที่นะคะวัดนี้ อ่ะเดี๋ยวไลฟ์นี้ป้าที่บ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะ
กล้องไม่ค่อยชัดไปตรงไหน
ไม่เห็นเลยผม
ตรงนี้บ่สวนกระหล่ำที่เราจะไป
นี่ไง
ไม่ยังไม่ได้ถมในวัดอะเดี๋ยวจะเดี๋ยวไปทำคลิปให้ดูนะคะคุณเกรม
เดี๋ยวเราไปชม
เดี๋ยวจะไปทำคลิปให้ดูนะคะยังไม่ได้ถมนะคะคุณวันดีสวัสดีค่ะเดี๋ยวป้าไปบ้านขอลงไลฟ์ก่อนนะคะแล้วเจอกันไลฟ์หน้านะคะอีกประมาณวันนึง
สวน
หลายวันแล้วป้าที่บ้านยังไม่ได้ขึ้น ไลฟ์
ขอบคุณนะคะ
ไลฟ์
นะคะ
จะมีแต่ความสุข ต่อไปเมื่อไหร่คะ
สวนกระหล่ำตรงนี้บ่หรือว่าตรงนู้น
กับพรุ่งนี้เช้า
ฮะ
ตรงนี้หรือว่าตรงนู้น
ไลฟ์นี้ก็สวัสดีค่ะ
มันเข้าไม่ได้เรามันมีทางเข้าไหมมันมาตรงนี้ไหม แค่เข้าไปชมเฉยๆ เราแค่ไม่เข้าอยู่นะ
ตรงโน้นบ่สวนยางโน้นบ่
นี่ไงเข้าไปตรงนี้
มันก็มี ตรงนี้แต่มันก็เนาะมันก็หน้าแล้งแล้วมันก็ไม่ค่อย สวยเท่าไหร่นะคะ
อะไรที่เราส่องไปไม่น้ำฝนเมื่อเช้าเนี่ย ผมไม่ที่รู้เลย ผมไม่รู้ขอผมขอทำอะไรดีที่
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ชีบุเกาะนะคะตอนนี้โอ้ยสามสาวเราก็ ตรงนี้นะคะ พอดีมองเห็นนะใกล้ๆก็อยากจะมาขออนุญาตชมนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องปะ นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นนะคะสระ
ต้นขาเรามาเห็นเห็นเจ้าของ
เล็กๆนะคะ
สวัสดีนะคะเอฟซี
สวนขนม
สระเล็กๆเนาะโอ้โห
ตอนนี้เราจะมา สวนผักนะคะเมื่อกี้นี้เราเห็นเจ้าของ เขาบอกไม่ห่วงแล้วถาม
อืมแต่ถามป้าป้าเขาแล้วเขาบอกว่าไม่ห่วง
ถามป้าอีกคนนึงก็บอกเข้าไปถ่ายเลย
สามารถดูได้
เข้าไปดูได้เลยนะคะ
อื
โอ้โหแต่ไอ้นี่ใส่เขาจะตัดไปแล้วนะคะพี่
ม อ๋อ เขาตัดนู่นตรงนู้นเขาตัดไปแล้ว
เจเค อยู่ไหนใหญ่เจ้ยโอ้
โอ้มันเหลือแต่ใบละ
มาทำบุญนะคะ
เขาตัดแล้วเหรอ
คุณอนุวัฒน์นะคะวัดบ้านเดือนะคะ
โอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันอันนี้คือ
อืม
ขออนุญาตนะคะ
ขอเรากินแขนงมันเหรอ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาว่าแขนงมัน